Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะทำ random ให้เพื่อนๆกันนะคะ ในหัวข้อ ในสายตาเขานะคะ เขามองคุณเป็นคนแบบไหนนะคะ และคุณมีอิทธิพลยังไงกับตัวเขาบ้าง ชีวิตเขาบ้าง เราลองมาดูกันนะ ในสายตาเขามองคุณเป็นคนแบบไหนคะ แล้วคุณมีอิทธิพลยังไงบ้าง เอาเป็นว่ามองคุณเป็นแบบไหนก่อนดีกว่านะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่ามีอิทธิพลยังไงบ้าง 9ถ้วย คุณดูสิ คุณดูเป็นคนที่ทรงพลังในความรู้สึกของเขามากๆ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่น มีความแบบสามารถอยู่กับตัวเองได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเขาอะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่หาความสุขให้กับตัวเองได้ ยืนหยัดด้วยตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้อะไรประมาณนี้ Chariot นะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีความพยายาม คุณเป็นคน strong Queen ถือถ้วย ในขณะเดียวกัน คุณก็เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความน่ารัก มีความอ่อนโยน Wheel of Fortune คุณสามารถที่จะเนรมิตอะไรก็ได้ ในสิ่งที่คุณอยากจะได้ คุณเป็นคนที่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเอง โดยที่ไม่จำเป็นต้องง้อใคร Princess of Cups นะคะ คุณเป็นคนที่มีลักษณะเหมือนเป็นคนที่มีความน่ารัก มีทั้งความอ่อนโยน มีทั้งความละมุนละไมนะคะ แล้วในขณะเดียวกัน ควีนถือไม้เท้า คุณก็เป็นคนที่ทรงพลัง เป็นคนที่มีความฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบ มีความฉลาดหลักแหลม มีภาวะความเป็นผู้นำ เก็บเงินเก่ง หาเงินเก่งนะคะ คิงถือเหรียญ คุณดูเป็นคนที่มีคุณค่าในความรู้สึกเขานะคะ คุณเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคง มีเหตุมีผล มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากๆ 2เหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่มักจะมองอะไรไปข้างหน้าไกลๆเสมอ แล้วคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่กับที่อ่ะนะคะ 2เหรียญเนี่ยคือคุณไม่ได้ถือเหรียญไว้นะ แต่เหรียญคุณวางอยู่กับพื้น คุณเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนที่โลเลอ่ะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในทางวุฒิอารมณ์ วุฒิภาวะ แล้วก็ทางภาวะอารมณ์เป็นอย่างดี เดี๋ยวฟูไม่ชอบให้ใครมายึดติด ไม่ชอบให้ใครมาผูกมัด โอ้โห 9เหรียญ พลังงานคุณนี่สุดยอด แล้วก็ 6ไม้เท้า เอาจริงๆนะ พลังงานคุณ empowerment มากๆอ่ะ สิ่งที่เขามองคุณ คุณทรงพลังมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามแต่ 9เหรียญ 9ถ้วย คือเขามองคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองได้โดยที่ไม่ง้อใครอ่ะ ไม่ง้อใครทั้งสิ้น ฉันอยู่ของฉันได้ ฉันมีความรักก็ได้ ฉันไม่มีฉันก็อยู่ได้ ถ้ามีก็ดี ถ้าไม่มีก็อยู่ได้อะไรประมาณนี้นึกออกไหมคะ ฉันก็สามารถทำงานหาเงินเก็บเงินเก็บทองเลี้ยงชีพฉันได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง รวมถึงดูแลคนข้างหลังได้เช่นเดียวกัน ฉันอยากจะได้อะไรฉันก็ต้องได้ และฉันก็จะสามารถหาด้วยน้ำพักน้ำแรงของฉันได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร เขามองคุณเป็นคนแบบนี้ เขามองคุณเป็นคนที่ อ่อนนอกเขาเรียกนะ แข็งนอกอ่อนในอะ ภายนอกคุณเป็นคนที่สตรองมากๆ พลังงานไฟแบบทะลุปุโป่งมาเลยคุณดูสิ พลังงานเป็นพลังงานของคนที่ powerful อะ เข้มแข็ง แต่จริงๆข้างในก็มีความอ่อนโยนอ่อนละมุนเห็นไหมคะ คุณดู Princess of Cups นะคะ Wheel of Fortune คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีงาม คุณเป็นคนที่สามารถเนรมิตทำให้คนรอบข้าง มีความสุขร่วมกันไปกับคุณ ใครอยู่ใกล้คุณแล้วคุณจะมีพลังงานบวกๆให้เสมอ คุณเป็นเหมือนแรงบันดาลใจ คุณเป็นกำลังใจให้ใครหลายๆคนรวมถึงตัวเขา คุณเป็น inspiration ที่แบบ เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเขา นะคะ คุณเป็นคนที่ทำให้เขาอยากจะเอาคุณเป็นแบบอย่าง อยากจะเอาคุณเป็นตัวอย่างในการที่อยู่กับตัวเองได้ รักตัวเองเป็น พยายามเพื่อตัวเองได้ หาเงินเลี้ยงชีพเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ และที่สำคัญคุณไม่ยึดติด คุณไม่ผูกมัดอะ จะรักก็รัก จะไม่รัก จะไปก็ไป จะอยู่ก็อยู่ ไม่ได้สนใจอะไร ไม่แคร์ใครทั้งสิ้น เหมือนกับทำชีวิตตัวเองให้ลอยอยู่เหนืออากาศอะ ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ คือฉันมีความสุขของฉัน คุณเป็นคนที่สวยหล่อมั่นนะคะ รวย มีเงินมีทอง มีเงินเก็บ มีเงินกิน แล้วก็เป็นคนที่พูดง่ายๆเลยว่าสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองเป็นอย่างดี ไม่มีความโลเลเลย เพราะ2เหรียญคุณไม่ได้ถืออยู่ในมือ 2เหรียญคุณวางไว้ คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เขามองว่าคุณเป็นคนที่ มีพลังงานด้านบวกเยอะมากๆ แล้วคุณเป็นคนที่จะทำอะไรคุณมักจะทำให้สิ่งนั้นเกิดผลสำเร็จได้ง่ายๆอ่ะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้าน คุณมีทั้งความสวย คุณมีทั้งความหล่อ คุณมีทั้งความเก่ง คุณมีทั้งความฉลาด ปฏิภาณไหวพริบที่ดี และที่สำคัญคุณเป็นคนที่ เข้าใจคนอื่น มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น นะคะ มีพลังงานของคนที่ รับได้ทุกสถานการณ์ และสามารถเข้ากับทุกเหตุการณ์ได้ มีความรู้กาลเทศะ ปรับตัวเก่งมากๆ มีภาวะผู้นำสูง นะคะ แล้วก็มีความสวยสง่าหล่อ มีความงดงามสตรองเข้มแข็ง เนี่ยคือสิ่งที่เขามองคุณ คือมองดีมากๆอะ มองเป็นคนที่เหมือนกับเขามองคุณเป็นคนที่มักจะมองอะไรที่ไปถึงอนาคตเสมอ จะไม่มองแค่ปัจจุบัน แต่เป็นคนที่มองการไกล นะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณดีมากๆเลยค่ะ นะคะ ทีนี้มาดูต่อว่า แล้วคุณมีอิทธิพล <laughs> มีอิทธิพล แม่หมอลิ้นสลวนแล้วนะคะ ช่วงนี้แบบทำไพ่เยอะ ดูไพ่ดวงส่วนตัวหนักนะคะ ลิ้นอาจจะสลวนบ้างนิดนึง มาดูกันว่าคุณมีอิทธิพล อะไรกับเขาบ้าง คุณมีอิทธิพลยังไงกับเขาบ้าง มาดูกันนะคะ Princess of Cups นะคะ ติดมานะอ๋อ3ใบเลยเอาเลยแล้วกัน 3เหรียญนะคะ The Lovers นะ ไพ่ Knight ถือเหรียญนะคะ Strength นี่คุณดูไพ่ใบนี้สิ คุณดูเอาแล้วกัน เขากลัวคุณนะ จริงๆแล้วคนคนนี้เกรงใจคุณมาก ทั้งกลัวทั้งเกรงใจ ทั้งยอมคุณ ศิโรราบให้คุณน่ะ นะคะ อย่างที่บอกคุณเป็นคนที่เหมือน empowerment ที่แบบมีพลังอำนาจ มี power มากๆ อะไรประมาณเนี้ย นะคะ เขาค่อนข้างกลัวคุณ The Moon เวลาที่คุณไม่สนใจใยดี หรือคุณหายไปเงียบไปไม่ได้คุยกัน เขาคิดถึงคุณ คุณทำให้เขาเกิดความคิดถึง เกิดความกังวลเก็บคุณไปฝันด้วยที่แน่ๆ นะคะ เอาไปคิด เอาไปฝัน แล้วก็ไพ่7ดาบ แอบส่อง แอบมอง แอบรัก แอบชอบคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ คนคนนี้นะ ไพ่5ไม้เท้านะคะ 10ไม้เท้า ไพ่เดท คนคนนี้กลัวเลิกกับคุณ กลัวคุณทิ้ง กลัวคุณเลิก กลัวคุณไม่สนใจ กลัวคุณไม่ใยดี กลัวคุณไม่ให้โอกาส กลัวคุณไม่เดินร่วมทางกับเขา3ไม้เท้านะคะ เขากลัวคุณจะไม่รอเขา หรือเวลาที่คุณเว้นระยะห่างกับเขา คนคนนี้จะมีความคิดถึง มีความกังวล มีความเครียดว่าคุณจะเลิกกับเขาไหมอ่ะ คุณจะหายไปจากชีวิตเขาเลยหรือเปล่า หรือคุณจะเอายังไง หรือแบบเวลาที่มีปัญหากัน หรือไม่เข้าใจกัน หรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน คนคนนี้จะค่อนข้างมีความกังวลใจ นะคะ The Moon มีความไม่สบายใจ กลัวคุณแบบไม่ไปต่อกับเขามากๆนะคะ ไพ่เดท เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนที่ทรงพลังอ่ะ คุณเป็นคนที่มีออร่า คุณเป็นคนที่ต่อให้ไม่มีเขา เขาก็รู้สึกว่าคุณก็หาคนที่ดีกว่าเขาได้ ต่อให้คุณไม่มีเขา เขาก็รู้ว่าคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่า เขาไม่อยากเสียคุณไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุการณ์ใดก็ตามที่เข้ามากระทบ เขาอยากมีคุณเป็นที่รักอยู่แบบเนี้ย เขาอยากอยู่ใกล้คุณ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่ชอบสัมผัสคุณ อยากอยู่ใกล้ๆ เขาชอบกลิ่นหอมในตัวคุณ Lover คุณดูสิ คุณอาจจะเป็นคนที่ฉีดน้ำหอมหอมตลอดเวลา หรือเป็นคนตัวหอม เป็นคนผมหอม หรือเป็นคนที่แต่งเนื้อแต่งตัวสวยงามหล่อ ทรวดทรงองค์เอวดูดี เป็นคนที่ดูแบบ แฟชั่นจ๋าอะไรประมาณนี้ ไม่เคยตกเทรนด์อะไรประมาณนี้ แต่งตัวเก่ง แต่งตัวดูดีนะคะ เป็นเจ้าแม่แฟชั่น เจ้าพ่อแฟชั่นอะไรประมาณนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นเขาคนนี้ เขารู้สึกว่าเขาไม่มีคุณไม่ได้นะ ถ้าไม่มีคุณเขารู้สึกขมุกขมัว เขาเก็บคุณไปฝันน่ะ เวลาที่เขามีปัญหากับคุณ หรือคุณไม่คุย หรือคุณแบบนอยๆเฉยๆกับเขา เขาคนนี้ก็จะรู้สึกเศร้า นะคะ แล้วก็แต่ที่กลัวมากที่สุดคือกลัวคุณโกรธ กลัวคุณแบบไม่ไปต่อ กลัวคุณเลิก กลัวคุณทิ้ง นะคะ นี่คืออิทธิพลที่เขารู้สึกว่าคุณมีต่อภาวะความรู้สึกเขามากๆ แล้วการที่เขาบางคนให้คุณรอนานๆ หรืออยู่ไกลกันเขายิ่งกลัวว่าคุณจะแปรเปลี่ยนไปรักคนอื่น หรือกลัวว่าคุณจะไปสนใจคนอื่นนะคะ เหมือนคนคนนี้เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิต support กันไปแบบนี้เรื่อยๆ ดูแลเคียงข้างกันไปเรื่อยๆ คือไม่ว่าจะอะไรก็ตาม เขาจริงๆแล้วต่อให้ภายนอกเขาอาจจะเป็นคนยังไงไม่รู้แหละ แต่จริงๆเขาเป็นคนที่กลัวคุณนะ อยู่ลึกๆ กลัวเกรงใจนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าคนอื่นไม่ยอมอะถ้าจะให้ยอมคือยอมคุณได้แค่เพียงคนเดียว ที่จะยอมที่จะศิโรราบให้ แล้วเขาก็รู้สึกว่า ไม่อยากให้ใครเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์เลย เขาค่อนข้างกลัว กลัวคนอื่นจะเข้ามาแทรกแซงระหว่างคุณและเขา แล้วก็กลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจไปจากเขานะคะ แล้วเขาไม่รู้ว่าตัวคุณเองอะจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกแบบเบื่อกับความรักระหว่างเขาและคุณบ้างหรือเปล่า ที่เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึก มันไม่ได้เป็นไปอย่างใจในความสัมพันธ์อะไรประมาณเนี้ย เขาก็เลยค่อนข้างมีความกังวลนะคะ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ คุณก็ยังคงเป็นคนที่โดดเด่นในใจเขาเสมอนะ เป็นคนที่เขารักเสมอ นี่คือพลังงานของเขานะคะ ที่ก็เปิดให้นะ ก็เป็นพลังงานของคนที่รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะภายนอกอาจจะแสดงอีกแบบหนึ่งแต่ในใจเขาอ่อนไหวกับคุณมากๆ เขาเซนซิทีฟกับคุณมากๆ แล้วก็กลัวเสียคุณไปมากๆนะ คนคนนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ขยายให้ clarify ให้เท่านี้ละกันนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วยนะ โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ